สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็กลับเข้ามาสู่ช่องของเราอีกครั้งนะคะนั่นก็คือจิ้นให้รู้ดูให้ฟินเลยค่ะซึ่งวันนี้นะคะเรากลับมากับ เป็นวิดีโอที่ เรียกว่าอะไรอ่ะเป็นแนวความชอบของเราเองนะก็คือเรามีความชอบนี้ตั้งแต่นานมากแล้วเราก็ยังชอบอยู่แต่ว่ายังไม่ได้มีเรื่องที่อัปเดตแปลกใหม่เนี่ยทุกคนก็วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำอนิเมะ ให้ทุกคนได้ไปลองดูกันนะอันนี้ก็เป็นแนวอยู่ในโรงเรียนเนาะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ จะเรียกว่าไงอ่ะเป็นวัยรุ่นละกันชื่อเรื่องว่าชมรมรักคลับมหาสนุกนะคะก็คือเป็นเรื่องราวที่เป็นเหมือนกับมีนางเอกคนหนึ่งที่ชื่อ เราเรียกง่ายๆว่าชื่อฮารุฮิละกันเดี๋ยวเราจะขึ้นรูปเขาให้เนาะ แล้วก็เขาอ่ะเป็นเด็กผู้หญิงนะทุกคนแล้วเขาก็ได้เข้าไปเรียนโรงเรียนแห่งหนึ่งที่เป็นโรงเรียนที่มีความไฮโซนะแต่ว่าเขาอ่ะเป็นนักเรียนทุนนะแล้วก็ในวันที่เขาไปวันแรกอ่ะเขาถูกเข้าใจผิดว่าเป็นผู้ชายเพราะว่าเขาเนี่ย ได้ถูกเด็กเด็กแถวๆบ้านเนี่ยทำหมักฝรั่งคือติดผมเนาะเขาก็เลยไปตัดผมก็เลยดูเหมือนผู้ชายใช่ไหมแล้วก็เขาทำคอนแทคเลนส์หายด้วยเขาเลยต้องใส่แว่นและอีกอย่างก็คือด้วยความที่แม่ของเขาเนี่ยเสียไปแล้ว แล้วเขาก็ไม่มีชุดที่จะแบบใส่ไปเขาก็เลยใส่ชุดของพ่อเขาไปนะคะก็เลยทำให้ถูกเข้าใจผิดว่าเป็นเด็กผู้ชายแล้วก็ พอไปถึงเนี่ยด้วยความที่เขาก็แบบว่าเหมือนไปหาห้องหรืออะไรสักอย่างเราจำไม่ค่อยได้นะทุกคนแล้วเขาก็เลยไปเข้าไปในชมรม Host Club และทีนี้ก็ดันไปทำแจกัน8ล้านเยนแตกนะคะก็คือต้องชดใช้แหละทุกคนเอาจริงแต่ว่าฮารุฮิก็ไม่มีเงินถูกไหมก็เลยได้แบบเป็นส่วนหนึ่งของคลับนั้นนะแล้วทุกคนตอนแรกก็คิดว่าฮารุฮิเนี่ยเป็นผู้ชายเนาะก็เลยแบบให้ทำงานเป็น host เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบตอนแรกก็ แต่ตอนหลังๆก็ได้เป็น host นั่นแหละเอาเป็นว่าก็เราไม่ spoil เยอะเนาะก็ให้ทุกคนไปหาดูกันละกันแต่พอพวกหนุ่มๆเขารู้ว่าอ๋อคนนี้แบบไม่ใช่ผู้ชายนะเป็นผู้หญิงอะไรเงี้ยเขาก็ช่วยกันปิดความลับแล้วก็ดูแลฮารุฮิเป็นอย่างดีทั้งรักทั้งห่วงเลยแหละทุกคนก็ถ้าเกิดว่า ใครชอบแนวแบบว่ารักใสๆในโรงเรียนก็แนะนำเรื่องนี้นะคะก็เป็นเรื่องที่ดีนะเรารู้สึกว่าเป็นเรื่องที่สนุกมากแล้วก็ มีอะไรให้เราตื่นเต้นในแต่ละ EP เยอะมากๆเลยแล้วเหมือนจะมีภาคไทยแล้วด้วยนะมีทั้งหมด26ตอนนะคะก็ เรายังอยากให้ทำภาค2ต่อเลยเป็นเรื่องที่แบบน่ารักนะทุกคน เป็นความรักที่ เราคิดว่ามันน่าจะเกิดกับหลายๆคนได้อะ บางทีบ่อยครั้งที่เราดูอนิเมะแล้วเรารู้สึกว่าชีวิตอนิเมะนี่แบบสดใสดีจังเนาะชีวิตอนิเมะดูแบบดูวาดฝันอะไรได้อะ มันเป็นความรู้สึกที่แบบน่ารักอะยังไงก็ฝากให้ทุกคนไป ดูกันด้วยนะคะก็แนะนำมากๆค่ะ แล้วก็ ถ้าเกิดว่าใครชอบนะคะอนิเมะเรื่องนี้หรือว่าเคยดูก็มาคอมเมนต์กันได้ หรือว่าอยากให้เราแนะนำอนิเมะเรื่องไหน หรือมีอนิเมะเรื่องไหนแนะนำให้เราดูก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ ก็เป็นคอนเทนต์ที่พูดได้เลยว่าเราสามารถแบบพูดได้เรื่อยๆ เพราะว่าเราคือคนที่ ดูแบบดูจริงๆนะ แล้วก็ ดูไม่รู้กี่รอบแล้วอะก็คือหลายรอบนะ ก็ยังชอบอยู่ดีนะคะ เป็นนางเอกที่ มีความฉลาด มีความเท่ด้วย แล้วก็มีความน่ารัก เอาเป็นว่ายังไงก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็ไปหาดูกันได้นะทุกคน แล้วก็รอ EP ต่อไปนะคะ ว่าจะเป็นเรื่องอะไร แต่ก็จะยังอยู่ในกรอบของรั้วโรงเรียนอยู่นะ ยังไม่ออกนะทุกคน คือเราเป็นพวกที่แบบชอบแนวแบบแนวโรงเรียนใช่ไหม แล้วก็แนวกีฬา ไม่ว่าจะเป็นแบบกีฬาว่ายน้ำ อะไรอีกอะ วิ่ง หรือว่าจะเป็นแบบว่าเทนนิสอะไรเงี้ย ก็คือเราก็ทยอยดูอยู่แล้วเนาะ แล้วก็ชอบนะคะ หรือว่าบางเรื่องก็เป็นเรื่องที่เราชอบนะ แต่เราจำชื่อเรื่องไม่ได้ก็มี ก็คือดูจนจบแล้วก็ไม่ได้จำชื่อ แต่ว่าเราก็จะเคยแบบเคยให้ความรู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นยังไงอะไรเงี้ย ถ้าเราเห็นรูปเราก็จะจำได้ว่าเรื่องนี้เป็นประมาณไหนเนาะ ยังไงก็ฝากติดตามคอนเทนต์นี้ด้วยนะทุกคน ก็คือเราชอบนั่นแหละ ก็เลยอยากให้ทุกคนแบบลองไป หาดูกันนะ ใน YouTube ก็มีนะคะ หรือว่าใน Google ก็ลองเสิร์ชหาดูได้ เดี๋ยวเราจะ มาแนะนำกันเรื่อยๆนะ สำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะคะ